โอ้มา confirm ให้กับทุกคน พี่น้องเกษตรมนตรีทุกคนคะครูมา confirm นะคะ ให้กับทุกคนนะ ใครที่เป็นสาวกเกี่ยวกับมะม่วงทุกสายพันธุ์นะจ๊ะ 99.99% นะคะ อีก 1% ครูให้สำหรับคนที่ยังไม่รู้ คุณโชคดีที่มาฟังครูวันนี้นะคะ มะม่วงทุกอย่างเนี่ยมันจะมาจากกิ่งทาบซะเป็นส่วนใหญ่ อันนี้ครูมา confirm เรื่องกิ่งทาบมะม่วงไม่มีรากแก้ว ไม่มีรากแก้วจำไว้นะคะ ครูบอกกับคุณได้เลยว่าช่องของครูมันมีมูลค่าแพงมาก ถึงคุณจะนั่งดูอยู่ฟรีๆแต่ข้อมูลความรู้ของครูมันแพงมากมันไม่ใช่ของฟรีนะคะ มันเป็นของมีมูลค่าครูเกษตรมนตรีไม่ใช่สื่อฟรีๆเป็นสื่อที่คุณเสพเข้าไปแล้วจะเพิ่มศักยภาพให้คนให้คุณดูแพงขึ้นทันทีครูฟันธง confirm เฉียบอย่างชัดเจนให้คุณเลยว่ามะม่วงกิ่งทาบทุกกิ่ง ไม่มีรากแก้ว แต่เกษตรมนตรีมันมีเทคนิคไปปลูก แล้วมีรากแก้วได้ คุณมารู้จักเกษตรมนตรี มารู้จักครูแล้วเนี่ย ครูไม่ได้ว่ามีสวยอย่างเดียว สมองครูยังมีปัญญาด้วย และปัญญาที่ครูให้กับพวกคุณทุกคนน่ะ มันเป็นปัญญาที่คุณหาไม่ได้จากที่ไหน เพราะมันเป็นปัญญาที่มาจากประสบการณ์โดยตรงมาจากการลงมือปฏิบัติ มาจากการลงมือทำทดลองแก้ไขปรับปรุงเรียนรู้ จนมาถึงมือของคุณ นั่นคือความสำเร็จแล้วไม่ต้องเอาไปทำอะไร เอาไปลงมือทำทันทีเท่านั้นก็สำเร็จได้ ข้อมูลวันนี้แพงมากจำไว้ไม่ว่าใครก็ตามจะบอกคุณว่ากิ่งมะม่วงถ้ามีรากแก้ว no ไม่มีรากแก้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากให้มะม่วงต้นนั้นเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์อยู่ยั่งยืนยงเกินอายุของคุณไปนะคะ คุณต้องใช้เทคนิคพิเศษที่เกษตรมนตรีมาบอกคุณวันนี้ครูอัดแน่นๆในเนื้อหาที่มีชื่อเรียกว่าเกษตรมนตรีสอนทาบกิ่งมะม่วงออนไลน์ให้ขายดีจำไว้นะ คุณจะเป็นคนผลิตอย่างเดียวคุณจนตลอดชีวิตแต่เกษตรมนตรีสอนให้คุณผลิตแล้วขายดีด้วยค่ะล้วนแล้วแต่เป็นความจริงที่ราคาแพงทั้งสิ้นจำไว้นะคะ ปัญญาใดก็ตาม ที่มันเป็นปัญญาเกิดจากการที่คนนั้นลงมือปฏิบัติ นั่นคือทางลัดให้กับคนสำเร็จ คนสำเร็จเท่านั้นที่ต้องการการแลกอย่างจริงจังให้ชีวิตตัวเองเกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดินฝากให้คิดค่ะ
ก็ว่าชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า ชอบ